สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว เดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับก็ไปทำงานในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไปดูฮวงจุ้ยโรงงานแล้วก็ ไปดูฮวงจุ้ยออฟฟิศ ก็หลายจุด แล้วตอนเดินทางกลับมาเนี่ยอากาศหนาวมากนะครับกรมอุตุเนี่ยบอกไปว่าอากาศมันจะเย็นลงแต่ว่าในกรุงเทพกับต่างจังหวัดเนี่ย ตอนเราออกสตาร์ทในกรุงเทพ อากาศมัน ประมาณหนึ่ง แต่พอมาถึงจังหวัด ที่เราอยู่เนี่ย อากาศมันเย็นมากนะครับ ผมว่ามันน่าจะสิบองศาต้นๆนะนะครับ หนาวมาก ทีมที่เคยไล่ตามมาก็ แซงไว้ได้แล้วนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ จากฝีเท้าของป็อกบานะครับ ลูกเปิดที่แรชฟอร์ดเปิด มันพอดิบพอดีเลย พอดีกับจังหวะการเคลื่อนที่ของป็อกบาเนี่ยที่เคลื่อนที่มาจากแดนกลาง แล้วก็วอลเล่ไม่จับเลยนะครับ แล้วบอลมันก็แฉลบ แฉลบผู้เล่นของเบอร์ลี่ เข้าประตูไปสุดปัญญาของนิกโป๊ปนะครับตอนนี้ กลายเป็นว่าเตะเท่ากันเลยนะครับก็คือสิบเจ็ดเกมเท่ากัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีสามสิบหกแต้ม liverpool มี สามสิบสามแต้ม ก็เจอกันในสถานการณ์แบบนี้ แม้ว่าเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยก็ไม่ได้มี ความแตกต่างสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ตอนนี้ ด้วยสภาพโควิดเนี่ยไม่มีสนามไหนที่อนุญาตให้แฟนบอลเข้า อังกฤษเนี่ยหนักที่สุดแล้ว เพราะโควิดเนี่ยมันกลายพันธุ์แล้วก็ ความเละเทะของระบบของการคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ย จากที่มี ผู้ติดเชื้อสะสมโควิดเนี่ย สามพัน กว่าตอนนี้ก็ทะลุหมื่นกว่าแล้วนะครับในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็พวกที่ อยู่ใน แวดวงของอโคจรทั้งหลายเนี่ยนะครับทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวหรืออะไร ครับก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำคลิปในลักษณะนี้แหละแต่ว่า ค่ำคืนนี้ต้องเดินทางเข้าไปทำงานในกรุงเทพอีกก็เลย ต้องทำคลิปก็คิดว่าทำคลิปนี้คลิปเดียวแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเรื่องการเดินทางเลยนะครับ ก็เป็นเกมแดงเดือดในเวอร์ชั่นที่ น่าสนใจมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ทางฝั่ง คู่อรินะครับซึ่งก็เป็นคู่อริกันมายาวนานนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ชื่อลีกสูงสุดที่เปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ จังหวะเวลาแบบนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะก็คือซีซั่นที่ผ่านมา liverpool เนี่ย ก็ ออกตัวยาวๆเลยรวดเดียวแล้วก็เข้าป้ายด้วยแต้มเกือบเกือบร้อยแต้ม แล้วก็ ช่วงปลายปลายซีซั่นเนี่ยแมนยูก็เข้าเบรกได้ดีจนกระทั่ง เร่ง speed เข้าป้ายในตำแหน่ง ที่ได้โควต้า ยู ซี แอล แล้วซีซั่นนี้เนี่ยนะครับดูจากผลงานเนี่ยแข่งไป สิบเจ็ด เกมนะครับ แมนยูเนี่ยก็ชนะไป สิบเอ็ด นะครับ liverpool เนี่ยชนะไป เก้า นี่คือส่วนต่างนะครับ เพราะ liverpool เนี่ยเสมอเยอะเสมอไปซะหกนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยเสมอ สาม แพ้ สาม liverpool เนี่ยเนื่องจาก ไอ้เกมที่มันไม่ชนะนี่แหละนะครับที่มันเยอะ มันก็เลยทำให้แต้มที่เก็บได้ เสมอหนึ่งครั้งมันก็เป็นหนึ่งแต้มนะครับแม้ว่าแพ้น้อยกว่าแต่ก็ ทำให้คะแนนของแมนยูเนี่ยมากกว่า liverpool ตอนนี้สามแต้มแล้วนะครับก็มีสามสิบหกแต้มนะครับแต่ลูกได้เสีย liverpool ยังดีกว่านะครับดีกว่าเพราะแมนยูเนี่ยยิงไปสามสิบสี่นะครับ liverpool เนี่ยยิงไปสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ลูกได้เสียนี่ liverpool เนี่ยถึงตรงนี้ก็ยังดูดีกว่านะครับเพราะว่าลูกเสียแมนยูนี่ยี่สิบสี่ liverpool เนี่ย เสียไปยี่สิบเอ็ด ก็ แมนยูบวกสิบ liverpool บวกสิบหกถ้าแต้มเท่ากัน liverpool ก็จะขึ้นไปอยู่เหนือแมนยูหมายความว่า ในเกมที่จะพบกันเนี่ย ในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่ liverpool เนี่ยจะกลับเป็นจ่าฝูงแต่ผมมองว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าทั้งแมนยูและ liverpool เนี่ย ยังไม่ใช่ทีมที่จะเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะ ก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ในท้ายที่สุดเพราะ ในสายตาผมผมมองว่าแมนซิตี้เนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับ ก็กรรมการที่จะ ตัดสินในเกมนี้นะครับก็มีพอลเทียนี่ วี เอ อาร์ นี่ก็เป็นสจวตแอดเวลนะครับ ซึ่ง การพบกันในจังหวะเวลาที่เหมาะเพราะว่าแมนยูอยู่อันดับหนึ่งบนตารางนะครับ ส่วน liverpool เนี่ยอยู่อันดับสองนะครับก็คืออยู่อันดับที่ติดกันแล้วก็แต้มตามกันอยู่สามแต้มลูกได้เสีย liverpool ดีกว่าถ้าเกมนี้ liverpool ชนะเนี่ย liverpool ก็จะแซงขึ้นไปอยู่หัวตารางที่จำนวนแต้มเท่ากัน ส่วนแมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่าสองเกมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก็บ ได้เต็ม ในเกมตกค้างเนี่ย จากตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มจากสิบห้านัดนะครับ ก็จะขึ้นมามีสามสิบห้าแต้ม ก็ มาหายใจรดต้นคอทั้งสองทีมแล้วนะครับ ถ้าตอนนี้ ทีมที่กำลังเล่นตามจังหวะของตัวเองได้นะครับแต่ปรับรายละเอียดนิดหน่อยก็แมนซิตี้นี่แหละนะครับตอนนี้นะครับผลงานห้าเกมหลังของแมนยูเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องให้เครดิต ทีมที่อยู่หัวตารางตอนนี้ก่อนนะครับ แมนยูเนี่ยมีห้าเกมหลังที่ โอเคกว่านะครับเพราะว่า ชนะสี่แล้วก็แพ้แค่หนึ่งแล้วก็แพ้ใน บอลถ้วยคาราบาวครับนะครับนอกนั้นก็ชนะรวดในเอฟเอคัพก็ ยิงได้แค่หนึ่งประตูก็จริงแต่ว่าก็มากเพียงพอ เกมรับของแมนยูก็ดีขึ้นนะครับ ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับส่วน liverpool เองเนี่ยชนะสองเสมอสองแล้วก็ แพ้หนึ่งนะครับก็ไปแพ้เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งศูนย์จากฝีเท้าเด็กเก่านะครับในนาทีที่สอง มาไล่เรียงดูเนี่ยผมดูจากรายชื่อทีมที่แมนยูเนี่ยเจอเนี่ยก็ ชนะบุกไปชนะเบอร์ลี่นะครับจากฝีเท้าของป็อกบานะครับชนะวัตฟอร์ดในเอฟเอคัพ แล้วก็ ชนะแอสตันวิลล่า สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะวูฟหนึ่งประตูศูนย์ แล้วก็ในเกมคาราบาวครับในรอบรองก็แพ้แมนซิตี้นะครับ จากลูกเซตพีซทั้งสองลูกเลย ส่วน liverpool เองเนี่ยก็มีเกมที่ ชนะ นะครับ ก็ ในเอฟเอคัพนะครับชนะ ทีมเด็กของแอสตันวิลล่าไป หนึ่งประตูสี่ในครึ่งแรกก็เล่นเหมือนเหมือนเหมือนทีมเด็กแหละนะครับก็คือหลับหูหลับตาตะบี้ตะบันเปิดโดยที่ไม่ใช้จังหวะหรือความเหนือกว่าในประสบการณ์ของผู้เล่น ในการเล่นเกมรับของผู้เล่นของแอสตันวิลล่าก็ใช่ว่าจะเล่นเกมรับดีอะไรมากมายนะครับแต่ว่า เราอะ เกมลุกเราอะมั่วไปเองนะครับ ก็ชนะไปได้สี่ประตูหนึ่งชนะคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูเจ็ด แล้วก็เกมเสมอก็เสมอนิวคาสเซิลเสมอเวสต์บรอมนะครับ ก็เสมอนิวก็ศูนย์ศูนย์ก็เป็นเกมแรกที่ยิงประตูไม่ได้แล้วก็มายิงประตูไม่ได้อีกเกมหนึ่งก็เกมแพ้เซาท์แฮมป์ตันแหละนะครับ ส่วน เกมเจอเวสต์บรอมเนี่ยก็มาหงุดหงิดกับจังหวะเสียประตูนะครับ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้า มาพิจารณาว่าผู้เล่นที่จะได้ลงสนามเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ในเกมเกมนี้เนี่ยนะครับ การจัดนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยคือ key สำคัญที่สุดเลย liverpool จะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยก็อยู่ตรงที่ตรงนี้แหละนะครับการจัดนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็การจัดรูปแบบวิธีการเล่น จะมีผลมากๆนะครับระบบที่ liverpool จะเล่นก็เป็น สี่ สาม สาม นะครับอลิซงเบเกอร์เทรนต์นะครับฟาบินโญเนี่ยตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าร็อบโบตัวจริงแน่นอนคือเทรนต์เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะ ตื่นกลับคืนมาเป็นเทรนต์แบบที่เคยเป็น ได้แล้วหรือยังนะครับ ส่วนตัวที่จะมาจับคู่กับฟาบินโญเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับหรือจะเป็นริสวิลเลียมนะครับ หรือเป็นนาธานียลฟิลิปเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่ถ้าเอาเฮนโดไปเนี่ยแดนกลางเราจะเป็นรองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในความคิดผมเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นนาธานียลฟิลิปนะครับแต่ริสวิลเลียมเนี่ย ได้รับเครดิตค่อนข้างมากในช่วงหลังนี้ก็ได้ลงสนามบ่อยกว่านะครับก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อีกตำแหน่งหนึ่งในการจับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนี่บอกตรงว่าผมไม่มั่นใจว่าจะเอาใครลงนะครับ แดนกลางถ้ามีเฮนโดอยู่ก็จะเป็นเฮนโดไวนาดุมแล้วก็ติเอโก้แน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีเฮนโดเนี่ยก็จะเป็นไวนาดุม แล้วก็เตียโก้อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นมิลเนอร์นะครับมิลเนอร์เนี่ยผมไม่ชอบเล่นไม่ละเอียดนะครับ ขยันมุ่งมั่นแต่ การเล่นที่มันเสียฟาวง่ายเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อทีมเหมือนกันนะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็น สามประสานนะครับ เอฟ เอส เอ็ม น่าจะประมาณนี้นะครับแต่คู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยคือ key สำคัญว่าจะส่งใครลงส่วน ปีศาจแดงเนี่ยนะครับก็เป็น เด เค อาร์ วันบิสกาซาก้าบายี่แม็กควายชอนะครับซึ่งแนวรับชุดนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ส่วนแดนกลางซึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยสองตัว ที่จะคุมจังหวะในแดนกลางก็น่าจะเป็นป็อกบา กับมาติชแต่ก็เป็นไปได้นะครับที่จะเป็นแม็กโทมิเน่ซึ่ง มี work rate ที่สูงกว่ารูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เล่นในจังหวะเข้าปะทะได้ดีกว่าแต่ถ้าจะเอาจังหวะในการคุมคุมเกมคุมในแดนกลางเนี่ยมาติชดีกว่านะครับ แล้วก็ สามตัวที่ไปอยู่หลัง ตัวรุกนะครับ หน้าเป้าก็เป็นแรดฟอร์ดบรูโน่มักซิยาลนะครับ หน้าเป้าเป็นคาวานี่ เอาตามตัวที่จัด ในการไปชนะเบอร์รี่ได้เนี่ยก็จัดตัวประมาณนี้เกมนี้ออกได้สามหน้านะครับเป็นไปได้หมดเลยนะครับ liverpool ชนะ เสมอหรือแพ้นะครับ ถ้าจะแพ้เนี่ยเป็นไปได้ว่าจะเป็นแมนยูนะครับ ที่จะเอาชนะ liverpool ได้ในแอนฟิลด์ด้วย เกมที่ต้องเล่นโดยที่ไม่มีเดอะคอปอยู่ในสนามด้วยนะครับแอนฟิลด์ก็ไม่ได้ดีกว่าการไปเล่นในที่อื่นมากนักนะครับอาจจะคุ้นเคยในผิวสัมผัสในพื้นสนามเท่านั้นเองนะครับอากาศก็หนาวมากๆด้วยนะครับตอนนี้ทั่วโลกอากาศหนาวจัดมากนะครับ ถ้าคาดว่าเกมนี้จะเป็นยังไงก็น่าจะเป็นการชิงจังหวะกันนะครับเล่นกันแบบตื้อๆแล้วก็หาจังหวะที่จะจู่โจมโดยที่เล่นน้อยๆจังหวะ เข้าหาแมนยูเนี่ยจะเล่นบอลน้อยจังหวะได้ดีกว่า liverpool liverpool เนี่ยปัญหาคือข้างหน้านะครับทั้งสามตัวเนี่ย คือเล่นบอลมากจังหวะ ถ้าเล่นในแบบที่ เกมที่ตอนที่ทำให้จ่ามูตกจากเก้าอี้เนี่ยเกมนั้นเนี่ยนะครับหาโอกาสยิงทุกจังหวะทุกโอกาส ไอ้แบบนั้นน่ะผมว่ามันดีกว่านะครับ โอกาส ที่ยิงมาก โอกาสมันได้ลุ้นมากกว่าแต่การเล่นมากจังหวะเนี่ยนะครับเวลาเสียบอลเนี่ย ตัวที่โถมเข้าไปไปช่วยเนี่ยนะครับถ้าบีบเอาบอลคืนมาไม่ได้ก็ทะลุยาวแล้วก็การโต้กลับเนี่ย ด้วยสภาพเซนเตอร์ฮาฟที่มีอยู่เนี่ยไม่มีใครเร็วเลยนะครับ ก็ถึงคิดว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นเฮนโดแต่เฮนโดเนี่ยถ้าไปยืนเซนเตอร์ก็จะน่าเสียดายนะครับที่ขาดตัวที่บีบพื้นที่ในแดน กลางซึ่งผมคิดว่าเฮนโดเนี่ยน่าจะยืนกลางที่ดีกว่านะครับ ก็หวังว่าการจัดตัวของคล็อปเนี่ยซึ่งคล็อปก็เห็นนักเตะ อยู่ในสายตาแล้วก็อยู่ใกล้มากกว่าน่าจะเห็นใครที่พอจะเล่นในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ liverpool เนี่ย อาจจะต้องใช้วิธีการบีบบีบบีบนะครับแล้วก็ใช้พลังงานในการวิ่งเยอะๆนะครับ ถึงจะพอสู้กับแมนยูได้นะครับ เร่งจังหวะให้เร็วแล้วก็บีบให้เยอะนะครับแล้วก็ข้างหลังพยายามเล่นบอลง่ายๆนะครับ ก็ รูปแบบน่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าถามว่า ใครได้เปรียบตอนนี้ด้วยสภาพจิตใจเนี่ยแมนยูได้เปรียบนะครับ ด้วยความที่ liverpool เนี่ย แม้ว่าเป็นเจ้าสนามก็จริงเป็นเจ้าบ้านแต่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะว่า ไม่มีผู้ชมเข้าไปอยู่ในสนามมันจะต่างกันอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองก็โอเคแล้วว่าความคุ้นชินกับผิวสัมผัสของสนามนะครับการเคลื่อนที่ของบอล ตรงนี้นะครับแล้วก็ความ แม่นยำใน ขอบเขตพื้นที่นะครับการใช้พื้นที่ในสนามเนี่ยอาจจะดีกว่าแมนยูนิดหน่อยนะครับ ลูกตั้งเตะ แมนยูดีกว่าแน่นะครับเพราะว่านักเตะสูงใหญ่ของแมนยูเยอะกว่าครับ ไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นคีย์หนึ่งที่ทำให้เราอาจจะเห็นเป็นนาธานียลฟิลิปหรือริชวิลเลียมเนี่ยยืนเซนเตอร์คู่กับฟาบินโญเพราะไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นรองในลูกตั้งเตะด้วยนะครับก็ต้องระวังเรื่องการเสียฟาวล์อีกนะครับและอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ liverpool เป็นรองแน่ๆเลยก็คือการเรียกจุดโทษนะครับ แมนยูเนี่ยเป็นทีมที่มีเสน่ห์มากนะครับก็ สามารถทำให้ผู้ตัดสินเนี่ยแล้วก็ วี เอ อาร์ เนี่ย เอื้ออำนวยให้ในการแจกจุดโทษนะครับแล้วก็บรูโน่ก็ ทำสถิติยิงเยอะๆเนี่ยก็เพราะการได้จุดโทษเยอะนี่แหละนะครับ นี่คือความน่ากลัวของแมนยูนะครับ liverpool จะเล่นดีกว่าก็ต่อเมื่อเล่นบอลน้อยจังหวะแล้วก็มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ยิงเมื่อนั้นนะครับอย่าเล่นมากจังหวะก็จะมีโอกาสมากกว่าแล้วก็การบีบ บีบแล้วก็เร่งเกมเร็วนะครับเล่นผิดพลาดให้น้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่ liverpool จะชนะได้เกมนี้ถ้ามองโอกาสเสมอสูงนะครับ แล้วความกดดันเวลาคู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษจนกระทั่งเข้าถึงกรอบเขตโทษเนี่ยนะครับ แมนยูจะทำได้ดีกว่า liverpool นะครับเพราะ ดูจากสถิติแล้วเนี่ย liverpool เนี่ยเป็นทีมที่แม้ว่ามีลูกก้ำกึ่งมีลูกน่าจะเป็นจังหวะจุดโทษหรือมีการเช็ค วี เอ อาร์ ทั้งหลายเนี่ย liverpool เนี่ยมักจะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์มากกว่าได้ประโยชน์นะครับแต่แมนยูเนี่ยนะครับวิ่งสะดุดขาตัวเองในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้เนี่ย ก็ยังได้จุดโทษไอ้ลูกจุดโทษแบบแปลกๆนะครับกระโดดไปย่ำเขาแล้วตัวเองล้มเนี่ยก็ได้จุดโทษก็มีนะครับ มันเป็นอะไรที่มันลักลั่นกันในส่วนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเวลาผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเคลื่อนที่มาในกรอบเขตโทษนะครับ และผมเชื่อว่านะครับนี่ก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นแมนยูเนี่ยน่าจะใช้ในเกมนี้ด้วยนะครับ แล้ว นอกจากเกมนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะพบกันใน เอฟ เอ คัพอีกซึ่งก็จับสลากมาเจอกันแล้วก็น่าจะห่างจากเกมนี้เนี่ยไม่กี่วันนะครับก็กำหนดวันเป็นวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ เนี่ยแล้วตรงนั้นเนี่ยมันมีเกมเจอกับเบอร์ลี่ที่ liverpool จะต้องเล่นกับเบอร์ลี่เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะสลับกันยังไงนะครับหรือจะมีเวลาพักแค่ไหนนะครับ ถ้าเตะยี่สิบสี่เจอเบอร์ลี่ยี่สิบสอง ก็ห่างกันสองวันก็เป็นไปได้ที่ liverpool เนี่ยจะ rotation ใน เอฟ เอ คัพนะครับเพราะ เจอแมนยูเสร็จ ใน เอฟ เอ คัพถ้าจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงเนี่ยเกมเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าผู้เล่นของเราเนี่ยสภาพร่างกายก็ไม่สดเพียงพอ ตอนนี้ สถานการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีนะครับ เนื่องจากไทยสวยเนี่ยก็เดินทางมาจะสุดทางอยู่แล้วนะครับก็พ้นมกราไปเนี่ย ไทยสวยก็จะย้ายแล้วนะครับวิบากที่เล่นงานคล็อปเนี่ยก็น่าจะ เบาลงแล้ว ก็ภาวนาว่าไม่มีการดีดส่งท้าย ก็ทำให้เยเกนคล็อปเนี่ย สามารถ ใช้ นักเตะ ตามศักยภาพที่ควรจะเป็นแล้วก็มีวิธีการจัดการเพื่อให้ liverpool เนี่ยนะครับ ทำได้ดีกว่าที่ผ่านๆมาในเกมนี้โดยเฉพาะในเกมนี้นะครับ ถ้าเสมอ แมนยูก็ยังเป็นจ่าฝูงต่อนะครับ ถ้า liverpool แพ้ก็แน่นอนนะครับว่าแต้มก็ห่างไปเป็นหกแต้ม แต่ถ้า liverpool ชนะเนี่ย liverpool ก็จะกลับมาอยู่เบอร์หนึ่งบนหัวตารางแต่ยังอุ่นใจไม่ได้นะครับเพราะจำนวนเกมเนี่ย มันยังเหลืออีกเยอะนะครับทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยอย่าด่วนดีใจมันต้องไปรอช่วงสัก เกินครึ่งไปแล้วนะครับประมาณสัก ยี่สิบกว่าเกมนะครับประมาณสักยี่สิบห้าเกมแล้วเนี่ยหรือจำนวนเกมที่ไม่มากแล้วเนี่ยนะครับมาภาพมันจะชัดมากขึ้นซึ่งในสายตาผมผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้ก็ยัง ดูน่ากลัวกว่านะครับแมนยูเนี่ยผมยังให้เครดิตว่าดีกว่า liverpool ในนาทีนี้เพราะว่าเมื่อเตะเท่ากันเนี่ยเขาแต้มเยอะกว่าก็ต้องให้เขานะครับ แล้วก็ความมั่นใจกำลังมานะครับก็ ตรงนี้เกมนี้นะครับถ้าให้ทายเนี่ย liverpool ชนะสองต่อหนึ่งนะครับคงไม่สามารถถล่มแมนยูในนาทีนี้ได้นะครับเกมรับแมนยูก็ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามีลูก ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยนะครับการตัดสินมักจะเข้าข้างทีมแมนยูมากกว่า ถ้า liverpool ชนะก็ คงไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้ก็ชนะสองประตูต่อหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ ดูดีที่สุดแล้วเท่าที่เป็นไปได้อันนี้การให้สกอร์เนี่ยด้วย ความลำเอียงนะครับก็ประมาณนี้แหละ liverpool ก็คงจะไม่ได้ชนะขาดอะไรมากมายครับสวัสดีครับ